はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิป Tips and Tricks ใน part นี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคในการเก็บเรื่องเกี่ยวกับแต้ม Seasonal Point ของกิจกรรม Autumn 22 หรือก็คือกิจกรรมฤดูไม้ร่วงในปี 2022 นั่นเองนะครับ ซึ่งความจริงเทคนิคอันนี้เนี่ยได้มีการทำไปแล้วในตัวคลิปฟรีสไตล์ใน part ที่ 12 นะครับ นั่นก็คือเป็นการลงตัว Limited Quest นั่นเอง ก็คือ Limited Quest ของกิจกรรมในครั้งนี้นั้น มันจะมีการได้รับแต้มที่ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ในช่วงสุดท้ายมันมีการบวก boost ที่เพิ่มขึ้นอีก 50% กันด้วยนะครับแล้วก็มาดูที่ Quest Counter แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อแรกหัวข้อ Limited Quest แล้วก็เลือก Quest ของกิจกรรมตัวนี้มาเลยนะครับอันนี้ก็คือจะ quest เป็น quest ที่เราจะมาลงกัน ซึ่งสำหรับเทคนิคอันนี้นะครับมันคือการที่ขอแค่เราลงไปตี monster สักหนึ่งตัว แล้วเราก็ปล่อยเวลาให้จนกว่าจะจบ quest เนี่ยเราก็ได้รับเรื่องของตัวแต้มแบบเป็นหลักหมื่นกันแล้วนะครับนั่นก็เพราะว่าตอนเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีการบวกเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Seasonal Point เพิ่มขึ้นอีก 50% คือตัว quest เนี่ยถ้าหากเป็นในแบบ rank 5 นะ เราจะได้รับแต้ม 100 แต้มจากการผ่าน quest แล้วก็สำหรับอันดับ 1 ที่เก็บเรื่องของ quest point ได้จะได้ 8,000 แต้ม แล้วก็เนี่ยมีการบวกเข้าไปอีก 50% ก็เลยกลายเป็น 150 แต้มกับ 12,000 แต้มต่อรอบกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้บอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นเฉพาะใน rank 5 นะ ถ้าหากว่าไปลง rank อื่นอย่างเช่น ลง rank น้อยสุดก็คือ rank 1นะครับ ของรางวัลด้านขวาตรงเนี้ยเห็นไหมครับว่ามันจะน้อยลงไปนั่นก็เพราะว่าแต่ rank มันจะได้รับเรื่องของแต้มตอนจบที่ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างน้อยๆขอให้ลง rank 5 ได้ก่อนกันละกันนะ ก็คือต้องการแต้ม Battle Power 2,647 ขึ้นไปก็สามารถลง rank 5 rank สูงสุดกันได้แล้วนะครับแล้วก็ทีนี้ถ้าหากว่าเราทำการลง quest นี้แบบคนเดียว เราจะรับอันดับ 1 เสมอนะครับนั่นก็เพราะว่าไม่มีใครมาแข่งกับเราไง คือถ้าลงแบบหลายๆคนเนี่ยมันจะมีการแข่งกันว่าใครได้อันดับ 1 อันดับ 2 3 4 ก็ว่ากันไป ซึ่งแต้มก็จะเป็นการลดลงไปแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเราลงคนเดียวปุ๊บเราจะได้อันดับ 1 เสมอ หมายความว่าเราจะได้รอบละ 12,150 แต้มนั่นเองนะครับ ก็ตีกลมๆไปแบบ 12,000 กันละกันเนอะ แล้วก็ทีเนี้ยตัว quest นี้นะครับมันจะมีเวลาจำกัดอยู่ที่ 5 นาทีต่อรอบ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเวลาที่แบบขอให้อยู่ใน quest เนี่ยไปจนหมดเวลาก็ถือว่าเป็นการผ่านตัว quest นะครับ หมายความว่าแต่ละรอบเนี่ยเราก็แบบรอเวลา 5 นาทีไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราก็ได้รับเรื่องของแต้มเนี่ยเป็นหลักหมื่นกันเลยนะครับแล้วก็สำหรับตัว boost ของกิจกรรมนี้ มันจะอยู่ไปจนถึงตอนจบกิจกรรมเลยนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2022 นะครับ ก็คือเวลาให้ 2 สัปดาห์สำหรับการเพิ่มเรื่องของตัวแต้ม point เพิ่มขึ้นอีก 50% นั่นเองนะครับแล้วก็ทำการเริ่มตัว quest นี้ ซึ่งก็ทำการกดปุ่มด้านขวาตรงนี้ที่แบบเป็นการ matching นะครับ ก็คือมีการตั้งในเรื่องของ password เพื่อแบบเป็นการทำห้องแบบเป็น private นะ ซึ่งเนี่ยเราต้องทำการตั้งห้อง private เอาไว้ อย่าไปกดแบบเป็นการ matching กับตัวตี้อื่นกันละกันนะครับอาจทำการเริ่มตัว quest
いつでも来てくださいね。
แล้วก็กดเริ่ม quest อีกทีนึง โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ แล้วเราก็จะอยู่ตรงจุดที่เป็นห้องรอ ซึ่งห้องรอตรงนี้นะครับ ต้องรอเวลาทั้งหมด 1 นาทีก่อนที่ตัว quest จะเริ่มนะ แล้วก็ตัว quest นี้จะมีเวลาให้ 5 นาทีเสมอ ซึ่งหมดเวลา 5 นาทีปุ๊บ ก็ถือว่าเป็นการจบ quest แล้วก็ผ่าน quest ได้รับเรื่องของตัวแต้มแล้วก็ item กันไปนะครับสำหรับเทคนิคอันนี้นะครับ เป็นเทคนิคที่เราจะมาแบบมายืนเฉยๆกันเลยนะ คือเราจะแบบมายืนเฉยๆแล้วก็รอจนกว่าเวลาจะหมดลง เท่านี้ก็ถือว่าได้รับเรื่องของตัวแต้มกันไปแล้วนะครับ แต่ว่าต้องกำจัด monster อย่างน้อยๆสัก 1 ตัวเสมอนะครับ นั่นก็เพราะว่าตัว quest นี้เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการที่เรากำจัด monster แล้วก็ได้รับเรื่องของตัว quest point มา ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้รับเรื่องของตัว quest point เลย จะถือว่าเราไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันเก็บแต้ม แล้วก็จะอดได้รับเรื่องของตัวแต้มที่เยอะถึง 12,000 แต้มนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามาเล่นตัว quest นี้แล้วก็ใช้เทคนิคอันนี้ อย่างน้อยขอให้กำจัด monster สัก 1 ตัวเสมอนะครับเราก็ทำการเริ่ม quest season quest start แล้วก็จากนั้นนะครับ เป็นผมนะ ผมจะแบบมาใช้ปืนตรงนี้ทันทีเลยนะครับนั่นก็เพราะว่าเราจะแบบมายืน AFK อยู่แล้วไง งั้นก็ใช้ไปเลยเหอะเราก็ทำการกำจัด monster สัก 1 ตัว เมื่อกำจัด monster แบบนี้ไปได้นะครับ แล้วก็มี quest แหละเข้ามาจะเห็นว่าจะมีแต้มอันดับหนึ่งเนี่ยขึ้นมาที่ตรงหัวตัวละครของเรา จากนั้นก็คือ รอไปเลยครับ จากนั้นก็ยืน AFK รอไปจนหมดเวลาเลยก็ได้ หรือว่าถ้าใครที่อยากได้รับเรื่องของตัว item เพิ่มเติมเนี่ย ก็ไปกำจัด monster เพิ่มก็ได้นะครับ คือตัว quest นี้การได้รับเรื่องของตัว item ตอนจบเนี่ย จะขึ้นอยู่กับว่าเรากำจัด monster ไปได้มากน้อยแค่ไหนนะ นั่นก็เพราะว่าเหมือนกับแต่ละตัวเนี่ยมีกระดอก item มาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า item ทั้งหมดเนี่ยมันจะไปสรุปผลในตอนสุดท้ายนั่นเองนะครับแล้วก็ยืน AFK ไปเลยครับ ต่อให้ตายไปก็ไม่เป็นไรนะ คือยืนไปตรงเนี้ยจนกว่าจะครบทั้งหมด 5 นาที Season quest clear โอเค จบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็นอนแอ้งแม้งไป 5 นาที <laughs> ตรงนี้ก็จะมีการสรุปผลนะครับว่าเรามีการทำแต้มโดยเฉลี่ย มีการลงลีกกี่ครั้งอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็จะมีการสรุปผลเรื่องเกี่ยวกับแต้มที่เราได้รับตอนจบนั่นเองนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเราได้รับแต้ม Seasonal Point มา 12,150 แต้มนะครับ ก็คือ 150 จะมาจากการที่เราผ่านตัว quest นี้เสมอ แล้วก็ 12,000 เนี่ยได้รับจากการที่เราเป็นอันดับ 1 ในการเก็บเรื่องของตัว Quest Point ซึ่ง Quest Point เนี่ยมันก็แบบมีแค่เราคนเดียวที่เล่น เพราะฉะนั้นก็เลยรับอันดับที่แบบเป็นอันดับ 1 มานั่นเองนะครับ แล้วก็มี item ต่างๆนานามาว่ากันไป ซึ่ง item ตรงนี้อย่างบอกไปนะครับว่ามันจะขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถกำจัด monster ไปได้มากแค่ไหนนะก็เพราะถ้ากำจัด monster ได้เยอะ item ตอนจบก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับเราทำการเก็บเรื่องของตัว item มา แล้วก็ทำการออกตัว quest ได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ทำการตื่นก่อนกันละกันนะ ซึ่งตัว quest นี้นะครับ ต่อให้เรานอนตายไปอย่างเงี้ย เราก็จะถือว่าไม่มีการ fail นะ และเราก็สามารถทำการตื่นขึ้นมาเองได้ทุกๆ 30 วินาทีนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็คืนชีพ
Okay,
แล้วก็ทำการ
it's fine.
ออกตัว quest ได้
Nothing happened.
โอเค และนี่ก็เป็นเทคนิคที่มาพูดถึงกันในคลิป Tips and Tricks ใน part นี้นะครับ นั่นก็คือเป็นการฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้มของกิจกรรม Autumn ในครั้งนี้จากตัว Limited Quest นั่นเองนะครับ เพราะ Limited Quest อันนี้เนี่ยเป็นการที่เราสามารถได้รับเรื่องของแต้มที่ง่ายมาก คือขอแค่มีการเข้าร่วมเนี่ยก็ได้รับแต้มแบบเป็นหลักหมื่นกันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็จะเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งตรงที่เราจะรับไอเทมค่อนข้างจะน้อยเพราะว่าเราลงแค่คนเดียวนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าคำนวณเรื่องของตัวแต้มเนี่ยถ้าหากว่าประมาณสัก1ชั่วโมงกันละกันนะ ประมาณสัก1ชั่วโมงลงได้กี่รอบนะ รอบละประมาณสัก5นาทีในตัว quest 1นาทีจากการที่ต้องรอในห้อง แล้วก็บวกสัก1นาทีสำหรับฉากโหลดกันละกันนะครับ หมายความว่ารอบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณสัก7นาที 7นาทีใน1ชั่วโมงก็ประมาณสัก8รอบกว่าๆงั้นก็เตรียม8รอบกันละกัน8รอบใน1ชั่วโมง และเราก็ได้รับแต้มรอบละ 12,000 หมายความว่า1ชั่วโมงเนี่ยได้รับแต้มมาทั้งหมด 96,000 แต้มกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็จัดว่าได้ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะ 1 ชั่วโมงเนี่ยได้รับแต้มกันเกือบแสนกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าไปเทียบกับการฟาร์มปกติล่ะ ซึ่งการฟาร์มปกติก็คือเป็นการที่เราไปฟาร์มในโซน section แบบต่อสู้นั่นเองนะครับ แล้วก็ลงแบบ rank แบบ 1 ไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเรื่องของตัวแต้มของกิจกรรมทุกกิจกรรมเลย monster นะครับเลเวลมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็ได้รับแต้มเท่ากันทุกระดับกันอยู่แล้ว หมายความว่าถ้าหากใครที่จะเน้นการกำจัด monster ก็แนะนำว่าให้แบบลงแบบ rank ต่ำๆเข้าไว้ แล้วก็มีการกดเรื่องของตัวไอเทม boost กันด้วยนะครับ ซึ่งไอเทม boost ที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวร้านค้ารีไซเคิลนะไหนดูซิ เปิดหน้าเมนูขึ้นมาแล้วก็ดูที่หัวข้อ shop แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อที่ 3 ที่เป็นไอเทมรีไซเคิลนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ไอเทมชิ้นแรกบนสุดกันเลยนะ ซึ่งตัวไอเทม boost สีรุ้งทองอันนี้นะครับ มันคือตัว boost RS Point ก็คือ Seasonal Point ของกิจกรรมนั้นๆ เพิ่มขึ้น 100% เป็นเวลา 60 นาที ก็คือ boost แต้ม 2 เท่าใน 1 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราทำการแลกไอเทมชิ้นนี้มาซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับแลกได้โดยการที่ใช้เรื่องเกี่ยวกับไอเทมจากตัวตู้กาชา AC ไม่ก็ของจากตู้กาชา SG นะครับทั้งหมด 5 อันนะ คือจะเป็น AC 5 อัน หรือว่า SG 5 อันก็ได้ ก็สามารถทำการแลกตัวไอเทม boost อันนี้มา แล้วก็ถ้าหากว่าเริ่มทำ PSC Perk ได้ มีการกดไอเทมตัวนี้ แล้วก็อยู่ฟาร์มไปเรื่อยๆทั้งหมด 1 ชั่วโมงเนี่ย มันจะได้รอบละประมาณ 100,000 ขึ้นไปแทบจะทุกครั้งที่แบบเคยลองกดกันเลยนะครับ หมายความว่าถ้าไปฟาร์มในโซนแบบปกติเนี่ยมันก็ยังได้รับแต้มที่เยอะกว่าเทคนิคอันนี้ แล้วก็มีการได้รับเรื่องของตัวไอเทมต่างๆนานากันไปด้วยนะครับเลเวลค่อนข้างจะเยอะด้วยเหมือนกันเลยเนอะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหน เพราะว่าวิธีอันนั้นเนี่ยเราต้องแบบเหนื่อย ต้องมีการเล่นต่อเนื่องกันเป็นเวลา 1 ชั่วโมง แต่อันนี้เนี่ยเราแค่กดเข้า quest ไปปึ๊บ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 รอแล้วก็ตี monster 1ตัว จากนั้นเนี่ยเวลาที่เหลือเราสามารถไปทำอย่างอื่นได้ จะแบบไป กินข้าวเข้าห้องน้ำฟังเพลงดูหนังอะไรก็กันไปนะครับ คือมันจะสบายกว่าเยอะเลย ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนกันละกันนะครับ ว่าต้องการแค่แต้มอย่างเดียวแล้วก็แบบต้องการสบายเนี่ย ก็สามารถใช้เทคนิคอันนี้ได้ แต่ถ้าหากว่า แบบต้องการเรื่องเกี่ยวกับ XP ด้วยต้องการเรื่องของตัว item ด้วยเนี่ยก็แนะนำว่าไปฟาร์มในโซน session แบบต่อสู้จะดีกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับซึ่งสาเหตุที่ไม่ได้พูดถึงคลิปเทคนิคอันเนี้ยในตอนแรกๆเลยนะนั่นก็เพราะว่าตอนแรกอ่ะมันยังไม่มีช่วงเกี่ยวกับเวลาคูณนะครับคือตัว quest ที่แบบมาแนะนำในครั้งนี้นะก็เพราะว่ามันมีช่วงคูณเข้ามาแล้วซึ่งช่วงคูณของตัวแต้มเนี่ยมันจะอยู่ไปแบบตอนจบของตัวกิจกรรมกันเลยซึ่งตอนแรกแบบว่ามันไม่มีการคูณเนี่ยได้รอบละประมาณสัก 8,000 ใช่ไหม 8,000 ต่อรอบซึ่งมาคิดไปคิดมาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มกันสักเท่าไหร่แต่ว่าพอตอนเนี้ยมีการบวกแต้มเพิ่มเข้ามาก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแล้วก็เลยมาทำเป็นคลิปที่แบบที่อันนี้แยกมาแนะนำกันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่มาแนะนำกันใน part นี้แล้วก็หากว่ามีเทคนิคอะไรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน